ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
แนะนำตัวเลย
ครับผมซีเดชานะครับ
ผมคีนสุวิจักรครับผม
จากซีรีส์อะไรครับ
พวกเรามาจากซีรีส์เรื่องแค่ที่แกง Only Boo Series นะครับ
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับกำลังเข้มข้นเลย EP
โอ้ย
ใช่
ตอนนี้กระแสมากำลังหวานเลยครับหวานฉ่ำมาก EP ล่าสุดที่เพิ่ง on ไปคือหวานจริงๆหวาน
ใช่แล้ว EP ต่อไปจะหวานไหม
หวานมดขึ้นบอกเลย
อืม
บอกเลยว่า EP 4เนี่ย เขาบอกว่าดีกว่า EP 3อีกนะ EP 3ดีแล้วเนี่ย EP 4คือดีกว่า อยากรอดูเหมือนกันครับเพราะว่ามีคนแอบมาบอกเหมือนกัน
ว่า
ดูแล้วนะ
ดีไหม
เออเขาบอกว่าดีแต่นี่ยังไม่ได้ดู
เขาบอกว่าดี อยากดูเหมือนกัน
เออ
เพราะว่ามา EP ที่ผ่านมาน้องหมูนี่ก็ลุกหนักเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ใช่หนักมากครับ
น้องหมูค่อนข้างที่จะข้างรัก ผมชอบพี่แกงมากอะไรเงี้ยต้องดูว่า พี่แกงชอบน้องหมูกลับไหมรอติดตามดู
อืม
พี่แกงยังไงบ้างครับเราก็ได้ตาเขินนะเนาะใช่ไหม
เออเราได้แต่เขินไงเรา
แล้วตัวจริงเขินไหม
ท่านแน่ ท่านแน่ ปุ๊บไม่ต้อง EP แล้ว ไม่ต้อง อ่ะแล้วคืออันเนี้ยคือด้วยความที่เรื่องเนี้ยเรามีแบบเต้นด้วยใช่ไหมมีร้องด้วยอ่ะยังไงบ้างครับเพลงเรา
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็มีเพลงที่ออกไปนะครับจะมีเพลงแค่ที่แกงของผมแล้วก็เป็นเพลงของอาชีตเพลงชื่อว่าเกินกับเฟรนครับ
อืม
ยังไงบ้างครับเพลง
ก็เพลงก็เห็นอ่านจาก feedback มาแฟนๆก็ชอบกันครับว่าเออเพลงน่ารักมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีแล้วก็ขอบคุณมากที่แฟนๆชอบครับ
ครับผมว่าบอกเลยว่าเพลงเพราะมากครับแล้ว คือทุกคนเนี่ยตั้งใจร้องมากนะ ใช่บอกเลยว่าอัดกันแทบตาย
จริงอันนี้จริงครับแค่ที่แกงเอาไป
ใช่ไหมเออ
4 ชั่วโมงประมาณ4 ชั่วโมง
ใช่ใช่
นี่คือครั้งแรกที่แบบเข้าห้องอัดของทั้งสองคนเลย
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
แล้วแบบเรารู้สึกว่าแบบเนี่ยระหว่างการแสดงกับการร้องเพลงเนี่ยอันไหนยากกว่ากันสำหรับเรา
ผมรู้สึกว่า ยากทั้งคู่ครับผมเพราะว่าการแสดงก็จะยากเรื่องfeeling อารมณ์อะไรเงี้ยการร้องเพลงก็จะมี
อืมใช่
feeling ด้วยสมมติว่าแบบว่าเราร้องเพลงอะมันแบบว่าเราต้องใส่อารมณ์เข้าไปนั้นใส่ story เข้าไปในเรื่องราวนั้นก็รู้สึกว่ายากกันคนละแบบครับแต่ก็สนุกทุกแบบเหมือนกัน
ใช่เหมือนกันครับเพราะว่ามันก็คนละแบบอะครับอย่างร้องเพลงมันจะเป็นการใช้แบบ ใช้เสียงของเราครับเป็นการออกเสียงอาจจะมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ว่าการแสดงเนี่ยมันคืออารมณ์ล้วนๆแล้วก็ ท่าทางมันต้องโฟกัสหลายอย่างครับมันก็ยากคนละแบบเหมือนกันครับ
ว่าอันเนี้ยตอนเนี้ยซีรีส์เรามาถึงแบบเกือบจะกลางๆเรื่องแล้วเนาะก็เริ่มเข้มข้นมากขึ้นเราก็มีเริ่มมีอีเวนต์มากขึ้นแฟนๆ
ใช่ครับ
ครับ
เราก็แบบเริ่มมากขึ้นแล้วเรายังไงบ้างครับรู้สึกแบบ ตื่นเต้นไหมแฟนๆไปรอเราเยอะเลยนะทำงาน
เราตื่นเต้นครับแบบว่าตอนนั้นที่งานหนังสืออย่างเงี้ย
ครับ ใช่คิดว่าจะไม่เยอะขนาดนี้แต่ว่ามากันเยอะมากแบบตกใจมากแล้วก็ดีใจครับตื่นเต้นด้วยที่
ที่มากันเยอะขนาดนี้ก็จะเก่งตอนนั้นจะไปเห็นดูดีว่าแต่เราจะทำตัวไม่ถูกกันเราจะแบบอ่ะครับสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ย
มัน ใช่ ใช่ใช่
ความหน้าใหม่ของเราอะเนาะ
ใช่แล้วก็แบบว่าเราคือเราไม่รู้เราจะแบบ ยังไงดีสวัสดีครับเอ๋ใช่
ครับ อืม
แต่ก็แบบอ่ะเราก็คือมาถึงแบบอ่ะกลางเรื่องอย่างเงี้ยมีอะไรจะ spoil สักนิดไหมว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างล่ะให้แฟนๆติดตามซีรีส์ของเราหน่อย
ครับ บอก
เอาก่อนเลยก่อนเลย
บอกเลยว่าหลังจากนี้คือครบรสจริงแล้วก็เข้มข้นครับแล้วก็ความหวานเนี่ย บอกเลยว่า พิเศษใส่ไข่สองฟองครับ
อ่า
อ่ะ
อยาก spoil เหมือนกันแต่ว่า น่าจะโดน <laughs> ผมบอกเลยว่าหลังจาก EP นี้เนี่ยเป็น EP ที่แบบว่า ว้าวหู
อืม
อย่างนั้นเลยครับผม
เอาเน้นไปทางว้าวกับหู
เรามาหูกันเพราะว่า
ว้าว
เออ
พูดมากไม่ได้เดี๋ยวมันนั่นไง
จะได้ไม่ เดี๋ยวมันเพราะผมเป็นคนแบบหลุด
เดี๋ยวมันไม่ว้าวจริงใช่ไหม
เดี๋ยวมันไม่ว้าวจริงใช่ควรจะแบบอาจต้องว้าวจริง
อ่ะโอเคอ่ะถ้างั้นฝากแฟนๆเลยครับซีรีส์ของเรามาค่ะ
ๆได้
ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องแค่ที่แกงโอลีบูนะครับทางช่อง GMM 25 เวลา 2 ทุ่มครึ่งครับผมทุกวันอาทิตย์และรับชมพร้อมกันทาง YouTube GMMTV Official ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะไหนๆอ่ะฝากเพลงสักนิดนึงร้องให้พี่ฟังสักท่อนหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับ
อ่ามา
รู้ว่าเรียกที่รักเธอก็คงไม่ชอบต้องหาคำอื่นมาแทนคำไหนที่แทนคำว่ารักเอาชื่อพี่เข้าไปแทนที่รักก็คือที่แก อยากเป็นที่รักแต่คงเป็นได้แค่ที่แก ขอบคุณครับ
ตบมือตบมือก็ก้องโอเคเอาแล้วร้อน